บันเทิงมากๆนะครับเราพูดถึงเรื่องความเชื่อมั่นของประเทศไทยเนี่ย ผมว่าเมื่อวานผมมี ความสุขเล็กๆเกิดขึ้นในใจนะฮะไม่ใช่เพราะว่าผมเชียร์คุณพิธาอะไรพวกนี้นะผมไม่ได้เชียร์นะฮะ นะครับผมเฉยๆ นะครับเมื่อวานเนี่ยก็อย่างที่เราได้เห็นนะฮะนี่หัวข้อเลยนะฮะบูมเบิร์กแม่งโพสต์โคตรเจ๋งเลย ไทยเขาเคลียร์ former PM hopeful พิธา in นะฮะ media share case โอ้โห คือโพสต์ออกมาได้ดีมาก นะฮะ คือ ถามว่าทำไมเมื่อวานเนี่ยมันมีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมประเด็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ย ผมเนี่ยน่าจะเป็นนักวิเคราะห์แรกๆที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าเรื่องนี้สำคัญตอนปลายเดือนมกรา ตอนแรกไม่มีใครสนใจเลยนะ ผมแม่งก็กระทุ้งมาเรื่อยๆอันนี้ต้องยอมรับนะฮะคุณต้องตบมือให้ปิงๆหน่อยนะฮะ ทีนี้เนี่ยผมก็มีความกังวลกับบรรทัดฐานหลายๆอย่างของเมืองไทยที่แม่งห่วยแตกบัดซบนะฮะ ผมก็ มีความกังวลว่าถ้าเกิดผลการวินิจฉัยออกมาแล้วมันไม่โอเค นะฮะ มันไม่ work นะ ความวุ่นวายทางด้านการเมืองมันก็จะเกิดขึ้นแล้วประเทศไทยตอนนี้มันเปราะบาง มันพร้อมถูกเทอยู่ตลอดอยู่แล้วถ้าเกิดยิ่งมีเรื่องไม่ดีอะไรเข้ามาปุ๊บมันก็ยิ่งโดนเทใช่ไหม แล้วยิ่งโดนเทปั๊บก็หนัก ใช่ไหมครับนั้นการเมืองมันกำลังจะมีผลถ้าเกิดการเมืองนิ่งก็ดีไปมันก็จะไม่ได้เป็นตัวซ้ำสถานการณ์ปัจจุบันที่มันแย่อยู่แล้ว เขียนนะครับแต่ถ้าเกิดการเมืองมันไม่นิ่งก็ยิ่งกระทืบนะฮะทุกอย่างให้มันจมดินลงไปอีกนะครับ ทีนี้เมื่อวานการวินิจฉัยเนี่ยตอนแรกผมก็นั่งฟังคำวินิจฉัยเนี่ยผมนี่เครียดเลย โอ้โหคือคุณต้องแยกคือเมื่อวานถ้าเกิดคุณไล่เรียงคำวินิจฉัยนะครับเป็นคำวินิจฉัยที่ดีนะ มันเป็นลำดับขั้นตอนเนี่ยแล้วมันเหมือนกับเวลาคุณทำข้อสอบวิศวะเลยอ่ะ เวลาคุณเรียน engineer มาอย่างเงี้ยเวลาคุณทำข้อสอบอ่ะมันต้องเป็นลำดับขั้นถูกป่ะ ได้ตัวเลขนี้มาแล้วก็จะเชื่อมตัวเลขนี้ไปสู่เรื่องอื่นๆต่อไปมันจะเป็นตึ๊ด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 เขียนเป็นหน้าเลยตึ๊ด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 นะฮะ ทีนี้เมื่อวานพอฟังคำวินิจฉัยจะเป็นลักษณะแบบไหน เริ่มเรื่องเนี่ยเขาก็จะมามองว่าเรื่องประเด็นที่คุณพิธาถือครองหุ้นก่อน ไม่ได้แจ้งก็แจ้งกกต.อะไรถือเกี่ยวกับเรื่องการถือหุ้นเกี่ยวกับเรื่องการโอนหุ้นต่างๆเนี่ย ก็โดยสรุปแล้วอ่ะ ฟังไม่ขึ้นในการที่คุณพิธาบอกว่าเขาไม่ได้ถือหุ้นแล้วนะครับจริงๆแล้วคือเขายังถืออยู่นะครับศาลก็สรุปว่ายูยังถืออยู่ ผมแม่งฟังตอนแรกอะโอ้โหปูทางแบบนี้ ตายไหมเนี่ยจะไม่รอดแล้วตอนแรกผมก็โพสใน Facebook ฟังแล้วดูเหมือนจะไม่รอดว่ะ เหมือนแบบเป็นการปูทางเลยว่าคุณเนี่ยยังถือครองหุ้นอยู่ทีนี้ถือครองหุ้นนี้เนี่ยถือครองหุ้นกิจการ ITV อยู่เนี่ย คือแล้ว ITV เนี่ยเป็นสื่อหรือไม่ มัน key point มันจะอยู่ที่ตรงนั้นแล้ว key แรกคือสู้กันอยู่ว่าถือหรือไม่ถือ ITV ก่อนที่จะไปสมัครเป็นสสเนี่ย คำตอบก็คือถืออยู่ถือหุ้น ITV อยู่ key 2ก็คือ ITV เป็นสื่อไหม พอท่านผู้พิพากษาใช่ไหม ท่านก็เริ่มพูดออกมาว่าการที่คุณจะดูว่าใครเป็น ทำกิจการอะไรเนี่ย มันดูแต่วัตถุประสงค์อย่างเดียวไม่ได้วัตถุประสงค์ในการจดทะเบียนอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องดูที่พฤติการด้วยว่าเขาอะ ทำกิจการเรื่องนั้นไหม โอ้โหพอฟังแค่ประโยคนี้ผมก็เริ่มมีความหวังแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นน่ะผู้พิพากษาท่านก็อ่านยาวเลย ว่าโอเคนะฮะ ITV จดวัตถุประสงค์ใช่ไหมนะว่าเป็นสื่อแต่ที่ผ่านมาเนี่ยพฤติการอะไรหลายอย่างมันไม่ใช่สื่อแล้วก็สรุปแล้วคือ ITV ไม่ใช่สื่อ จบ หุ้นก็ขึ้นสิครับ โอ้โหแต่ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยเก่งนะ พอเปิดบ่ายมาก็บวก5บวก9จุดเหมือนจะอ่านเหมือนจะรู้นะตอนที่ผมนั่งฟังคำพิพากษาผมยังเสียวไส้อยู่เลยหุ้นผมก็ยังงงๆหุ้นมันจะรีบขึ้นไปทำไม นะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมาเจาะที่ประเด็นว่า ITV เป็นสื่อไหมก็คือไม่ได้เป็น นะแปลว่าจริงถามว่าเกิดในกรณีแบบนี้นะผมว่าทีมกฎหมายของก้าวไกลก็อ่อนนะตั้งแต่แรกอ่ะ มันก็ไม่ต้องให้เขาถือหุ้นสักหุ้นเลยก็หมดเรื่องจะได้ไม่ต้องมีปัญหาวุ่นวายก็รู้อยู่ว่าพร้อมโดนเล่นอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ถูกป่ะ มันเสียเวลาเห็นไหม คือทีมกฎหมายแม่งก็แบบจะให้เสียงเพื่ออะไรวะ นะฮะอ่ะก็กลับมาที่เรื่องอันนี้กันต่อว่า ผมอ่ะไม่ได้ดีใจหรือไม่ได้เชียร์คุณพิธาผมไม่ได้สนใจเลยว่าคุณพิธาจะยังไงนะแต่ผมอ่ะสนใจที่แนวทางการพิพากษาการอ่านแนวทางของคำวินิจฉัย ถ้าเกิดคุณไปอ่านคำวินิจฉัยดีๆคุณไปแกะมันดีๆ คุณก็จะพบว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีความยุติธรรมมีความเป็นบรรทัดฐานที่ดีอ่ะ คือคำวินิจฉัยมันชัดในตัวมันเองอ่ะ ก็เรื่องนี้นะคุณยังถืออยู่แต่ถ้าเรื่องว่าจะเป็นสื่อไหม มันมองแต่เรื่องการจัดตั้งวัตถุประสงค์อย่างเดียวไม่ได้ต้องดูว่าตอนนี้ยังประกอบกิจการสื่อหรือเปล่า ก็ไล่เรียงมา พออ่านแล้วมันเคลียร์อ่านแล้วมันยอมรับได้ พออ่านแล้วเคลียร์อ่านแล้วยอมรับได้ก็แปลว่า ภาพลักษณ์ของประเทศอ่ะ มันก็ไม่ถูกบดขยี้ไปมากกว่านี้คุณต้องยอมรับก่อนว่าภาพลักษณ์ของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันเละเทะ ใช่ไหมคุณไปที่สี่แยกราชประสงค์ คุณก็แหงนหน้ามองขึ้นไป จากชั้น20 19 18 17 16 15ลงมาเรื่อยๆคุณก็มองเผื่ออาจจะได้สบตาใครบางคนเลยอย่างเงี้ย มันบรรทัดฐานมันมีเหรอ ใช่ป่ะ คุณในสี่แยกราชประสงค์มันมีอะไรอีกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอะไรอีกมีบรรทัดฐานอะไรไหม คุณก็ไปหาดู คุณพบว่าประเทศนี้มันมีความ เอาแต่ใจในหลายๆเรื่อง ตามสั่ง ในหลายๆเรื่องแต่เพราะว่า พอเป็นเรื่องของศาลเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์เราไม่ดูแย่ลง แล้วถามว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ การพิจารณาในวันที่31เนี่ย มันก็ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนผมก็เชื่อว่าคำวินิจฉัยจะออกมาแล้วเนี่ยเราอ่านแล้วเราจะยอมรับได้งงไหม ผมไม่ได้สนใจเรื่องผลนะ ผมสนใจที่คำวินิจฉัยอ่ะมันต้อง ไม่ตะแบงไปข้างเดียวอ่ะมันต้องไม่พยายามแบบบิดซะจนทำให้ทุกอย่างอ่ะ มันสั่งผลได้อ่ะ คุณจะอ่านคำวินิจฉัยเมื่อวานคุณก็จะรู้ว่ามันเป็นไปตามข้อเท็จจริง ถูกป่ะ วันที่31ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไง แต่กระบวนการเนี่ยที่ดีมันก็จะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นได้ นะครับ เคลียร์ไหม หุ้น นะซึ่ง เราก็มีความกังวลเรื่องของการเมืองแน่นอนมันก็ต้องผ่อนคลายมันก็ต้องขึ้นมาเหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อวานนะครับผมก็เล่าให้ฟังในรายการคุณจอยคุณจอยก็ถามว่าถ้าเกิดคุณพิธาไม่ผิดหุ้นจะเป็นยังไงผมก็ตบมือ หุ้นมันก็ขึ้นสิแต่ถามว่ามันจะขึ้นได้ยาวไหมเนี่ยมันคงไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เหตุผลหรอกผมก็แค่เอามาเป็นกิมมิคตั้งเป็นหัวข้อขำๆโอ้โหเมื่อวานแค่กลับมาเป็นสสหุ้นยังขึ้นตั้ง24จุด แล้วถ้าเกิดได้กลับมาเป็นนายกได้เป็นนายกจริงๆล่ะ จะขึ้นสักกี่จุด <laughs> มันก็เอามาตั้งหัวข้อให้ขำๆเฉยๆ ผมก็เลยจะบอกว่า พอคุณพิธาได้กลับมาเป็นสสและสมมติว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ผิดนะฮะไม่ได้ถูกยุบไม่ได้ถูกผิดในข้อหาล้มล้างการปกครองเนี่ย แล้วไงต่อ ใช่ป่ะ แล้วไงต่อ การเมืองมันจะเปลี่ยนขั้วเลยไหมมันก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหมครับคุณอาจจะไปลุ้นว่าเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวรอให้สวหมด อำนาจในการเลือกนายกแล้วการเมืองค่อยเปลี่ยนขั้ว ผมว่าก็ไม่ใช่ อยู่ดีเพราะว่ามันมีเรื่องของชั้น20 19 18 17แล้วก็มันมีทั้งเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ที่อยู่นอกประเทศอีก มันยังเปลี่ยนกันได้ไม่ยากไม่ง่ายหรอก เคลียร์ไหม นะครับเพราะฉะนั้นการเมืองก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะครับนะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเอาแค่ว่าเขากลับมาเป็นสสก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ